ทั้งสองพระองค์ก็วางแนวหรือว่าทรงปฏิบัติพระองค์เองเหมือนกับเป็นผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือกับครู เวลาอยู่โรงเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเรียน ครูมีแนวอะไรที่จะปฏิบัติกับนักเรียน ก็ให้ปฏิบัติกับทูลกระหม่อมเหมือนกับนักเรียนอื่น ด้วยเหตุนี้โรงเรียนจึงได้อยู่ในเขตพระราชฐาน เพราะว่าจะได้ถวายแนวปฏิบัติให้ตรงกับพระบรมราโชบายของพระองค์ท่าน ทรงเน้นว่าเรื่องวิชาการสำหรับเด็กๆเนี่ยยังไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องพัฒนาทางด้านจิตใจมารยาททางด้านสังคม เป็นเรื่องที่จะมาก่อน งานของนักเรียนก็จะขอไปทอดพระเนตรอยู่เป็นประจำ แต่เมื่อมีสอบย่อยก็ต้องถวายกระดาษสอบนั้นให้ทอดพระเนตร เฉพาะอย่างยิ่งวิชาเลข ท่านก็ไปทอดพระเนตรว่าคนนี้เก่งเลข คนนี้เก่งภาษา คนนี้ทำงานเป็นระเบียบ หรือว่ายังมีข้อที่จะปรับปรุงแก้ไข ก็เสด็จพระราชดำเนินมาที่โรงเรียนเลย มารับสั่งกับครูว่ามีข้อแก้ไขยังไงบ้าง นักเรียนคนนี้ตั้งหลักเลขยังไม่ตรง เขียนเลขยังไม่ชัดหรือละเอียดขนาดนั้น